สวัสดีครับ ผมทองสุขมันตาทร วันนี้มีข่าวดีจะมาบอกท่านครับ ข่าวดีอะไรครับ คือผมได้อัดวิดีโอการบรรยาย เรื่องพิธีกรพิธีการการพูด การเป็นศาสนพิธีกรมัคคนายกสำหรับโฆษกนักพูด นักแสดงธรรม ทั้งหลายเนี่ยที่ควรจะรู้เนี่ยอัดไว้10 ชั่วโมง เรื่องราวเป็นยังไงครับ ที่แล้วมามีคนเชิญผมไปบรรยายเนี่ย บอกว่าเหมา1 วัน 6 ชั่วโมงครับอาจารย์โอ้บางแห่งเก็บตังค์นะ อย่างที่ไปชะอำเนี่ย เป็นงานของมหาวิทยาลัยเขาเก็บตังค์ผู้เข้าอบรม 3,900 จัด2 วันผมรับผิดชอบวันแรก6 ชั่วโมง ก็6 ชั่วโมงเนี่ยบางแห่งนะ มีวิธีเปิดประธานพูดไม่จบ ลงมาทักทายกับผู้เข้าอบรมแล้วก็มีการถ่ายรูป มีการแนะนำแขกผู้มีเกียรติ มีการมอบของที่ระลึกแก่ประธาน กินเวลาไปแล้วชั่วโมงครึ่งครับ เหลือเวลาให้ผม4 ชั่วโมงครึ่งรวมเวลาพักด้วยนะเนี่ย บางโรงแรมก็มากระซิบอาจารย์พวกผมจะจัดงานแต่งงานตอนเย็น จบสักบ่าย 3ได้ไหม <coughs> เพราะว่าจะได้จัดสถานที่ เป็นการบรรยายแบบรีบร้อน เสียสมาธิด้วย แล้วภาคบ่ายผมกลัวเขาจะง่วงก็ปล่อยมุกมากๆเนี่ยเนื้อหาก็เลยน้อยลง เขาก็สนุกกัน นี่แต่ว่าเนื้อหาน้อย ส่วนการมาอัด10 ชั่วโมงเนี่ย สมาธิดี ในห้องอัดเสียง เสียงใสสไลด์เต็มจอ บรรยากาศดีแล้วก็ละเอียด ที่ว่าละเอียดเป็นแบบไหน ในการบรรยายครั้งที่แล้วมาเนี่ย 400-500 ครั้ง ผมเคยพูดว่าหมายกำหนดการใช้กับพระราชพิธีกำหนดการใช้กับงานธรรมดาแต่ถ้าพูดละเอียดผมจะพูดว่าหมายกำหนดการนั้นคนทั่วไปเข้าใจว่าใช้กับในหลวงทุกครั้ง ผมขอจัดระดับดังนี้ คนทั่วไปเข้าใจว่าใช้ในหลวง คนที่รู้ขึ้นมาสักหน่อยเข้าใจว่าใช้เฉพาะในพระราชพิธี แต่คนที่รู้จริง จะเข้าใจว่า ต้องมีเอกสารแสดง ขั้นตอนของพระราชพิธีมีผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ เป็น3ชั้น นี่คนเรานี่รับรู้ไม่เท่ากัน คนที่รู้จริงนี่คือชั้นที่3นี่ ผมอธิบายละเอียดมากหรือว่าเรื่องเรียนกับกราบเรียนใช้ต่างกันยังไง ผมเคยอธิบายว่ากราบเรียนใช้กับประธาน แล้วก็พูดแค่นั้น แต่บัดนี้ในวิดีโอนี้ผมจะพูดว่ากราบเรียนใช้กับประธานก็จริง แต่ประธานนั้นสมควรจะกราบได้ไหม เช่น นายอำเภอมาไม่ได้มอบปลัดมาแทนอายุ 25-30 เราเป็นพิธีกรอายุ 60 จะกราบเรียน ปลัดอายุ 25 ก็คงไม่เหมาะอย่างเงี้ย ต้องดูคุณวุฒิ บางทีถ้าเป็นตำแหน่งสูงๆเช่นรัฐมนตรีอายุ 40ก็ถือว่ามีคุณวุฒิมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิก็ดูกาลเทศะไม่ใช่ว่า ใช้กราบเรียนทุกครั้งกับประธาน แล้วก็แก้ข้อสงสัยว่า ใน มีบางคนบอกว่า กราบเรียนใช้กับ นายกรัฐมนตรีประธานองคมนตรี บุคคลสำคัญ15ตำแหน่งเท่านั้นอย่ามาใช้กับประธานในพิธีไม่ได้ผมก็ ให้ชี้แจงว่า อันนั้นเป็นงานสารบัญเป็นระเบียบของเอกสาร ระเบียบงานสารบัญเขานิยามว่าเป็นการบริหารเอกสาร เป็นเรื่องการจ่าหน้าซองเป็นเรื่องคำขึ้นต้นในหนังสือราชการเขาไม่ได้ห้ามในการพูด เพราะว่าสารบัญคือการบริหารเอกสารอธิบายละเอียดแบบนี้ครับ มี5เรื่องครับมี5หมวดมี5ครั้ง ครั้งที่1เกี่ยวกับพื้นฐานการพูดรวมถึงการลดประมาครั้งที่2เกี่ยวกับการเป็นพิธีกรพูดอย่างไรเหมาะเจาะหมดจดถูกบทถูกแบบ ถ้าท่านฟังครั้งที่2นี้จบแล้วท่านก็จะเลิกพูดคำว่ามหาบังสุกุลเลิกพูดคำว่าสันทนาการ ครั้งที่3นี่ก็เป็นเรื่องของการบริหารพิธีการจัดอย่างไรถึงจะเรียบร้อย เกิดความเลื่อมใสสำหรับผู้พบเห็นเป็นภาพลักษณ์ที่ดีกับองค์กร ครั้งที่4นี่เป็นเรื่องของพิธีการศาสนา ละเอียดมากครับ ประมาณ2ชั่วโมงนี่ ผู้ที่ได้ฟังแล้วเป็นมัคคนายกได้ และเป็นแบบถูกต้องเลยนะ มัคคนายกท่านใดเคยกล่าวคำถวายทานว่าสุทินังวัตเมธานังนี่พอฟังแล้วนี่จะรู้เลยว่ามันผิดมันไม่ใช่คำถวายทาน ที่เคยแปลคำถวายทานว่าถ้าท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไปฟังแล้วจะรู้เลยว่ามันผิด มันไม่มีในบาลี ส่วนเรื่องที่5คือเรื่องบุคลิกภาพ ผมเองยังอายย้อนหลังเลยเคยแต่งสูทกลัดกระดุม3เม็ดถือว่าเรียบร้อยพอมาศึกษามาเรียนรู้เพื่อมาบรรยายเนี่ยก็ได้รู้ว่า เขากลัดเม็ดกลางเม็ดเดียว เม็ดล่างเนี่ยใครกลัดถือว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยโอ้เนคไทเมื่อก่อนผูกตามสบายบางทีก็ ลอยอยู่เหนือสะดือ ถ้ามาผูกตามหลักบุคลิกภาพแบบใหม่นี้ก็ต้อง จดถึงหัวเข็มขัด ทุกคน มีเรื่องที่น่าอายย้อนหลังอยู่หลายเรื่อง ท่านจะได้เจอทางลัดนะครับหลังจากฟังผมแล้วท่านไม่ต้องลองผิดลองถูกเจอทางลัดในการปฏิบัติให้ถูกต้อง นี่แหละครับ มันเป็นความพยายามครั้งแรกของผมนะที่ทำแบบนี้บรรยาย10 ชั่วโมงนี่ ละเอียดนี่ เป็นการทุ่มเทสติปัญญาทุ่มเทแรงกายซึ่งเตรียมหลายเดือนนะครับกว่าจะออกมาได้ขนาดนี้ ใช้สมองมาก แรงกายแรงใจมาก ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวของผม เป็นทรัพย์สินทางปัญญา จึงจะไม่นำออกสู่ YouTube สาธารณะ ว่าก็ว่านะครับ YouTube สาธารณะที่ หน่วยงานบางหน่วยงานเชิญผมไปบรรยายแล้วก็เอาลง YouTube นั่นน่ะมัน10 กว่าปีแล้ว บางทีก็จะไปมีคำพูดแบบล้าสมัย เช่นผมเคยสอนว่า ในพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เดี๋ยวนี้เขาเลิกใช้กันแล้วเขาใช้คำว่าจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉยๆมีหนังสือมา ปี61สั่งการมาเลย ห้ามใช้คำว่าเทียนชัยเพราะเทียนชัยใช้ในพิธีพุทธาภิเษก และหลังจากที่ในหลวงครองราชย์มาเนี่ยพระองค์มีพระบรมราโชบายในการปรับอะไรหลายๆเรื่องเช่น พิธีพระราชทานเพลิงศพก็เปลี่ยนไป การทำความเคารพของผู้หญิงก็เปลี่ยนไป การ อะไรต่างๆคุณหญิงคุณนาย เมื่อก่อน เรียกคุณหญิง เฉพาะคนที่สมรสแล้วอันใหม่เนี่ย สมรสหรือไม่สมรสก็ตามเรียกคุณหญิงเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่10ซึ่งมีมาก ถ้า YouTube เก่าๆมันก็ล้าสมัย ผมจะขอเชิญชวนท่าน เข้ามาชมวิดีโอ โดยเข้ามาที่บ้านผมตั้งชื่อมันว่าบ้านความรู้ บ้านความรู้โดย ติดต่อกับผมทางไลน์ก่อนครับ โดยเอาเบอร์นี้ครับ 0818785730 ย้ำอีกทีนะครับ 0818785730 เมมเบอร์ไว้แล้ว ติดต่อกันทางไลน์ พบกันทางไลน์ก่อนจะได้เข้าชมวิดีโอนะครับสวัสดีครับ